หลับอยู่ดีๆ อาจหยุดหายใจได้ซะเฉยๆ โดยเฉพาะคุณผู้ชายต้องระมัดระวังกันนะครับ เพราะมีความเสี่ยงกว่าผู้หญิง ห้าถึงหก เท่าเลย ซึ่งภาวะหยุดหายใจขณะหลับเกิดจากตอนที่เราหลับเนี่ย อวัยวะในระบบหายใจถูกปิดกั้นจนแคบลงอย่างเช่น จมูก ช่องคอ ผนังคอหอย จึงเกิดเป็นเสียงกรนขึ้นมา และเมื่อเราพยายามจะหายใจให้แรงขึ้น ก็ยิ่งทำให้ทางเดินหายใจยิ่งแคบลง จนไม่สามารถหายใจได้ไปชั่วขณะ เป็นอาการของการหยุดหายใจขณะหลับนั่นเอง โดยพบว่านอกจากเพศชายจะเสี่ยงกว่าแล้ว คาดว่าความแตกต่างของอวัยวะทางเดินหายใจและฮอร์โมนบางอย่าง คนที่เป็นโรคอ้วน คนที่มีรอบคอหนาๆ คนที่ดื่มเหล้าบ่อย คนที่สูบบุหรี่เยอะ ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีอาการคัดจมูก หรือคอตีบ ก็เสี่ยงมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับด้วยเช่นกัน ภาวะหยุดหายใจขณะหลับเป็นปัจจัยเสี่ยงของหลายโรคอย่างเช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคอ้วน โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง หรือโรคไหลตายได้ ซึ่งล้วนอันตรายต่อชีวิตทั้งนั้นเลยนะครับ ลองสำรวจตัวเองเบื้องต้นกันนะครับว่า ว่าคุณมีอาการเหล่านี้กันหรือเปล่า นอนกรนบ่อยมากกว่าสามคืนต่อสัปดาห์ สะดุ้งตื่นกลางดึกบ่อยครั้ง รู้สึกหายใจไม่ออก หรือสำลักขณะหลับ ขณะที่หลับจะมีเหงื่อออก กระสับกระส่าย นอนหลับยาก ต้องลุกมาฉี่กลางดึก ตื่นมาแล้วมีอาการเจ็บคอ ปากแห้ง มักจะปวดหัวในช่วงเช้า ไม่ค่อยสดชื่น เหมือนนอนไม่พอ เพลีย ง่วง หรือเผลอหลับตอนกลางวันบ่อยๆ มีสมาธิกับเรื่องต่างๆได้ยาก และสุดท้าย เริ่มหลงๆลืมๆ จำอะไรไม่ค่อยได้ ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้ แนะนำให้ไปปรึกษาแพทย์โดยเร็วนะครับ เพื่อทำการตรวจโดยละเอียดอีกรอบหนึ่ง